หมูดินสัตว์ที่มีลักษณะแปลกผสมระหว่างหนูและหมู แต่จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งน้องชายของผมต้องไปสวนที่สตูล ซึ่งเป็นสวนทุเรียน ในละแวกนั้นเนี่ยจะมีต้นไม้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ พอไปถึงเห็นบริเวณโคนทุเรียนมันมีรอยขุดนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไร สอบถามชาวบ้านแถวนั้น ได้ความว่าน่าจะเป็นหมูดิน ผมกับน้องก็งง จึงไปหาข้อมูลพบมาว่าอ๋อหมูดิน หรือหมูหริ่ง หรือเรียกว่า hog badger เป็นสัตว์ในสกุลเพียงพรหรือวีเซล ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันมีขนยาว มีจมูกยื่นยาวออกไปคล้ายๆ หมูเอาไว้ดมกลิ่น ประสาทการรับกลิ่นจะดีมากๆ ชอบออกหากินเวลากลางคืน สิ่งที่มันกินก็คือพวกรากไม้ไส้เดือน สัตว์ตัวเล็กๆ กินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 7-14 กิโลกรัม ความยาวจะอยู่ที่ 60-100 เซนติเมตรเรียกได้เลยว่าขนาดก็พอๆกับหมานั่นเองคำถามที่ทุกคนสงสัยคือกินได้ไหมคำตอบกินไม่ได้ด้วยเหตุผล 2 ข้อ ข้อแรกมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ข้อที่ 2 กลิ่นตัวแรงมากๆ จะใช้ไล่ศัตรูหมูหริ่งหรือหมูดินจะชอบออกหากินเพียงลำพังยกเว้นฤดูผสมพันธุ์นิสัยจะค่อนข้างดุร้าย เวลามันโกรธเนี่ยขนจะตั้งชันสามารถยืนสองเท้าเหมือนกับหมีเลย คุณล่ะเคยเจอบ้างไหม